สวัสดีค่ะ SC หมิวที่ปรึกษาการขายของโชว์รูม Ford MSK สุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้นะคะน้องหมิวก็มารีวิวเจ้ากระบะสี่ประตูยกสูงนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีของโชว์รูม Ford MSK อีกรุ่นหนึ่งนั่นเองค่ะ ก็เป็นรุ่น XLT กระบะสี่ประตูสีขาวคันนี้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เจ้าตัวเนี้ยมันมีโฉมภายนอกภายในแล้วก็มีอะไรดีๆบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นจากตัวกระจังหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะของกระบะรุ่น XLT คันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับโลโก้ฟอร์ดสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีการปรับนะคะในส่วนของกระจังหน้าให้เป็นลายรังผึ้งนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของขอบนะคะ ที่ตัดขอบเป็นสีเงิน เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น XLT นั่นเองค่ะ แล้วก็มาในส่วนของไฟหน้านะคะ ไฟหน้าของรุ่น XLT คันนี้นะคะ ก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะพิเศษให้เรามาพร้อมกับไฟตัดหมอกโปรเจคเตอร์เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันนะคะ เรามาดูในส่วนของยางค่ะ ยางของรุ่น XLT คันนี้นะคะ เป็นยาง 265/65 นะคะ R17 ก็คือเป็นล้อแม็กสีดำสวยดุดุเท่ไปเลยนะคะ ขอบ 17 นั่นเองค่ะ ซึ่งขับขี่ก็คือดูเท่ไปเลยค่ะคุณลูกค้าตกแต่งดูเท่มากนะคะ แล้วก็ ในส่วนของบันไดข้างนะคะ ของรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็รองรับน้ำหนักได้เยอะนะคะ ในรุ่น XLT นะคะ ตัวนี้นะคะ เติมน้ำมันดีเซลเต็มถังก็จะอยู่ที่ 80 ลิตรค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายของรุ่น XLT คันนี้นะคะ พิเศษของตัวนี้ก็คือเราจะมีในส่วนของเซ็นเซอร์เตือนการชนด้านหลังนะคะ มาให้คุณลูกค้านะคะ เพิ่มความปลอดภัยทั้งหมดด้วยกัน 4 จุดค่ะ แล้วเราก็มีในส่วนของโลโก้นะคะ แสดงให้เห็นบ่งบอกสัญลักษณ์รุ่น XLT นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ท้ายกระบะนะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ มาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ถือได้ว่าครบครันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ห้องโดยสารกันดีกว่าค่ะ เรามาดูเริ่มจากด้านหลังนะคะ ห้องโดยสารของเรากว้างขวางมากนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ เราก็จะมีในส่วนของ ISOFIX นะคะ เบาะยึดนั่งนะคะสำหรับเด็กนะคะ แล้วก็จะมีช่องต่อไฟนะคะอำนวยความสะดวกให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ สวยมากค่ะ น่าเป็นเจ้าของจริงๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ทีนี้เรามาดูในฝั่งผู้ขับขี่นะคะ ในรุ่น XLT คันนี้นะคะ เรามาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ซึ่งเบาสบายขับง่ายมากๆนะคะ และที่สำคัญเราก็จะมีในส่วนของ ระบบ Cruise Control นะคะ ควบคุมความเร็วในการขับขี่นะคะ ให้กับคุณลูกค้าเพื่ออำนวยความสะดวกการเดินทางระยะไกลนะคะ แล้วก็จะมาในส่วนของที่ปัดน้ำฝนของเรารุ่นนี้นะคะ จะเป็นที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติให้กับคุณลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ รองรับทั้ง Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะคะคุณลูกค้าแล้วก็จุดเด่นของรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเบาะหนังให้กับคุณลูกค้าเพิ่มความหรูหราแล้วก็ทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะยังมีในส่วนของไฟนะคะ ที่จะเป็นไฟอัตโนมัติให้กับคุณลูกค้าด้วย เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะ มาในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ นี่ตัวพิเศษของเรานะคะ การเปิดฝากระโปรงของรุ่นฟอร์ดนะคะ ง่ายมากๆค่ะ เพราะว่าของเราจะมีในส่วนของโช้คอัพตัวนี้นะคะ ช่วยผ่อนแรงเวลาเปิดฝากระโปรงนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะคะ หรือ 2,200 ซีซี แรงม้าก็จะอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ แรงบิดจะอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ก็สามารถลุยน้ำได้ถึง 80 เซนติเมตรเลยค่ะ เพราะว่าในส่วนของไดชาร์จของเราได้ยกสูงนะคะ ซึ่งอำนวยความสะดวกได้แบบครบครันเลยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็มาในราคาเพียงแค่ 902,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถ Ford รุ่น XLT คันนี้นะคะ สามารถติดต่อน้องหมิวได้ที่เบอร์ 091 นะคะ 821 0537 ค่ะ อีกครั้งนะคะ 0918210537 ค่ะ หรือจะโทรนัดหมายเข้ามาดูรถที่โชว์รูมได้ที่เบอร์ 077-313-538 นะคะ 077-313-538 ค่ะ โชว์รูม Ford MSK สุราษฎร์ธานียินดีต้อนรับค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย